ตอนที่มีคนทักว่ามีสิ่งดีๆจะมาอยู่กับเรา แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ปิดกั้นไม่ให้มาอยู่ หมอดูนะคะ แนะนำให้บูชาท้าวเวสด้วย ก็เลยมีท้าวเวสองค์เล็กๆเนี่ยค่ะ นี่พกไว้ในกระเป๋าตลอดเวลานะคะ พี่ทำอาชีพค้าขายใช่ไหมคะ การที่เราไปพบลูกค้าค่ะ เราต้องมีปิยวาจา ไปพูดแล้วคือเบิกทางให้เขาเมตตาให้เขาซื้อสินค้าเรา พี่เป็นคนนับถือท้าวเวสนะคะท้าวเวสจริงๆก็คือได้มาจากตอนที่รับน้องคีตะมาค่ะ ตอนที่มีคนทักว่ามีสิ่งดีๆจะมาอยู่กับเรา แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ปิดกั้นไม่ให้มาอยู่อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็หมอแนะนำให้หมอดูนะคะ แนะนำให้บูชาท้าวเวสด้วย ก็เลยมีท้าวเวสองค์เล็กๆเนี่ยค่ะ นี่พกไว้ในกระเป๋าตลอดเวลานะคะ เวลาจะไปทุกครั้งก็คือจะไหว้เจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็บอกเลยแบบว่ามาที่นี่มาดีนะ ไม่ได้มาร้ายแค่มาพักอาศัยถ้ามีอะไรก็คือมาสื่อให้มาสัมผัสได้มาเข้าฝัน อย่ามาทำร้ายกันเพราะเรามาก็ไปไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สวดมนต์นะโมตัสสะแล้วก็ท้าวเวสปกติ คือบูชาติดท่านมาตลอด คือถ้าคนที่บูชาท้าวเวสจะทราบว่าเกี่ยวกับ3โลก ท่านจะค่อนข้างแบบโลกแห่งวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่สายมู แล้วก็อาชีพค้าขายที่ต้องใช้ปากใช้ทักษะวาจาในการติดต่อลูกค้านะคะ พี่ทำอาชีพค้าขายใช่ไหมคะ การที่เราไปพบลูกค้าค่ะ เราต้องมีปิยวาจา ไปพูดแล้วคือเบิกทางให้เขาเมตตาให้เขาซื้อสินค้าเราใช่ไหมคะ ในตัวนี้นะคะนวาจาค่ะ ยาสีฟันก็จะมีเกสรบัวหลวง ซึ่งถ้าเป็นคนที่บูชาเทพบูชาพระก็ถือว่าเป็นเครื่องพุทธบูชาวางหน้าหิ้งนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของเกลือฮิมาลายันนะคะ อันนี้ก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดี เราจะไม่พูดอะไรที่เป็นอัปมงคลให้ลูกค้าระคายเคืองนะคะ เรียกว่าเป็นการคลีนปากคลีนใจคลีนร่างกายให้บริสุทธิ์เพื่อที่จะไปพบลูกค้าให้เขาซื้อของเราให้เขารู้สึกว่าเห็นเราแล้วเมตตาออเดอร์มาเยอะๆค่ะ